ตัน โยกตะเว ทิตา ปูชาจะ ปูชนี ยานา เอ ตัมมังกรโมตมัง ตี สาธุเอามือลงได้แล้วจ้า เจริญ พร สุนทรณสวัสดิ์ บรรดาโยมญาติโยมทั้งหลายมีมโน น้อมพร้อมด้วยกาย ฟัง ปัญญา ฉันเทศนา นิมุ่งหวัง ในทางบนเนื้อ นุกูลในพระศาสนา ไม่จิตจาคัก สละโภคาเป็นนมิสมโบชาพระรัตน ตรัย รอยังพี่รอยัง รอแล้วนะ ชัดไหมชัดไหม
ไม่ดับเฉยเลย
ชัดนะ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ เออพี่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่
เอาใหม่เหรอ
ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามแล้วพี่ถ่ายเลยนะ หนึ่งสองสาม
ทำขือเนาะ
เน นี่มุ่งหวัง ในทางบนเนื้อ นกกุลในพระศาสนา ไม่เจตจาคัก สละโภคา เป็นอมิสโบชาพระรัตน ตรัย
ยครั้งนี้และท่านหันมาสร้างความดีมี
เป็นไงครับ ขยับมานั่งใกล้ๆได้นะ
น้ำใจที่บริสุทธิ์สดใส จะได้ ชนะความตระหนี่ได้ สละปัจจัย ของคุณโยมมาถึงจะมีน้อยหรือว่ามีมาก ไม่เป็นอะไรเว้ย
เนี่ยครับ คนมันจะดังมันต้องมีอุปสรรคอย่างนี้เนี่ย เออไม้ติดติดดับดับี
ถึงจะม น้อยหรือว่ามีมาก
ทานหมดหรือเปล่า
ก็ให้ได้ฝากในพระศาสนาเป็นเนื้อนาบุญของคุณโยมจ้า เมื่อมวย
ว่าทานหมด เดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้ นะ รอแป๊บหนึ่งนะพี่ชายรอนะหน่อยนะ นี่แหละโยมเอ๋ย ก่อนจะดีต้องมีอุปสรรคก่อนโยมจ้า หลวงพี่ดีมา ว่าเทศกาล ที่เรียกกันว่า อนุคา มินี เออ เออ ที่เรียกกันว่า อนุคามินีธนาคารนี้ ไม่สูญหายมีผู้รักษาคอยท่าโยมไว้ ทั้งโจรนะก็ไม่ อาจมาลักลองตกน้ำไม่ไหลเลย เลย เก่งเก่ง เก่ง ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟนะไม่สูญ เนื้อนาบุญของโยมทั้งพ้องในบาลี มีรับรองให้โยมทั้งพ้องโปรดฟังต่อไป
คนยังโจเร หิทุรังนะนี่แหละบุญยังนะจนลาไม่ได้
เป็นไง เออรักกันไม่ได้
บุญยังสุขขัง อิจิตาสังชายคงสมความหมายก็ยังหิมาในการทำบุญทาน
เป็นไงครับ
ทรัพย์นั้น มิสูญเป็นเนื้อนาบุญนำสุขมหาการสะสมบุญเป็นทุนภายหน้า องค์ศาสดานะทรงตรัสไว้ดี
เนื้อ เออ บอกวันนี้มาเทศกัน โยมทุกท่าน มาวันนี้ชาวเบอร์แก่งคอยจังหวัดสระบุรี
เป็นไง
โยมน้องโยมพี่ มาร่วมกัน ทำบุญครบรอบพ่อบุญเทียมสำรีทอง
เป็นอย่างนั้น
ให้ญาติพี่น้องรวมบุญกัน และมีพระ มาเทศนั้น บอกโยมฉันโยมหญิงโยมชาย ทั้งคุณแม่ แม่มะลิ คุณแม่มารินสำรีทองทั้งญาติพี่น้องไม่เลวไหล และพี่น้องโลกหลานนี่ก็ยังไง รวมบุญใหญ่ โยมท่านที่มา
เป็นอย่างนั้น
อนุโมทนาสาธุ
สาธุ
โยมนะบรรลุ ธรรมโยมจ้า โยมมีจิตมีใจศรัทธา โยมได้มา กันมากมาย เพราะต่ออบต พี่ยุทธพงศ์
เป็นยังไง
สอบตพี่ ยุทธพงศ์ มีจิตประสงค์นิมนต์ฉันรู้ไหม
สาธุ
ได้มาเทศโยมหญิงชาย โยมอย่าเพิ่งนาย ฟังเทศนาให้อิทิตังด้วยปฏิตัง ให้อิทิตังโดยปฏิตัง
เป็นยังไง
ให้สมดังที่ปรารถนาสิ้นทุกข์สุขได้
เป็นอย่างนั้น
โรคา เมื่อยอมสิ้นชีวา ขอให้ไปอยู่เมือง วิมาน เออ
สาธุ
สาธ
ครุับ
ก่อนอื่นต้องขอทำความเคารพท่านอธิบดีใหญ่สงฆ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส
ครับ
แห่งวัดโคกสะอาดแห่งนี้
เป็นอย่างนั้น
พระเถรานุเถระทุกๆรูปด้วยความเคารพด้วยความนับถือ
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอแนะนำราชทินานามปรากฏในบวรพระพุทธศาสนานิมนต์หลวงพี่ครับ
อาตมาภาพผู้นั่งอยู่ธรรมาสน์เบื้องขวา
ครับผม
ขวาพระพุทธนะโยมนะซ้ายโยมนะ
จากโยมเขารู้ไม่ต้องไปบอกโยมหรอก
เดี๋ยวโยมจะบอกโอ้ยพระนี่โกหกตั้งแต่เริ่มเลย
เออ
นั่งอยู่ซ้ายทำไมว่าขวาว่างั้นน่ะ
ครับผม
มีนามฉายาในพระศาสนาว่าพระปลัดธนากฤต
ครับ
อนาลโยอยู่นู้นโยม
อยู่ที่ไหนจ๊ะ
วัดหนองหินใหญ่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเจ้าค่ะ
อ๋อ
เรียกง่ายๆพระเอกนะ
พระเอกนะ
ครับพระเอก
ชื่อพระเอกเฉยๆนะ
ชื่อพระเอกแต่ไม่ได้เป็นพระเอก
เออ ตัวเล็กนี่น่ารักจังเลยอ่ะ
นางฟ้าประจำงาน
โอ้หน้าเล็กเลยว่านอนสอนง่ายเนาะ เห็นพ่อกวักสองรอบสามรอบจะไม่มา หยอกหยอกก็พี่ได้น่ารักน่ารักเออสาธุแต่ส่วนลูกพระเอง
ครับ
ก็พระที่หล่อที่สุดในประเทศไทย
หมั่นไส้
ไม่มีใครชมลักชมตัวเอง
เหรอ
เฮ้
เออ
ในนามของลูกพระพระเบดิกาปิยวงศ์ปิยวงโส แห่งวัดวิหารทอง
ครับ
อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท หรือเรียกกันง่ายๆนโยมเนาะ
ง่ายๆ
ก็ลูกพระแอนดิวน้องชายบุญธรรมโยมพี่กุ้งสิทธิราชวงศ์เทวัน
ครับ
ลูกชายบุญธรรมโยมแม่ทวีวงศ์เทวัน วันนี้จึงได้มาปารภ หรือว่าในการแสดงธรรมในบุญครบรอบของคุณโยมพ่อบุญเทียมสำรีทองวันนี้
เป็นอย่างนั้น
วันนี้ต้องขอบคุณคุณโยมพี่สอบตยุทธพงศ์บูรณกิติด้วยนะครับขอบคุณมากที่
ครับ
นึกถึงน้องพระได้มาแสดงธรรมวันนี้ และขอเจริญพรทางคณะเจ้าภาพ ได้มีการนำของคุณโยมแม่มะริสำลีทองคุณโยมรัตนาพรโยมพัสวรรณโยมธัญรัตน์สำลีทอง
เป็นอย่างนั้น นี่ลูกๆทั้งสาม
โอ้อนุโมทนาสาธุ
ครับ
แล้วก็สาธุญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอความสุขขอความเจริญในธรรม ความสมบูรณ์ผลผลจึงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านวันนี้
ครับ
วันนี้ใครมา ร่วมบุญครบรอบของคุณโยมพ่อบุญเทียมสำรีทองวันนี
เป็นไง้เป็นไง
กลับบ้านไป ก็ขอให้ รวยทุกท่านเลยจ้า
สาธุ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อายุมันมากขึ้น
เออ
โรคภัยไข้เจ็บมันเต็มไปหมดเดี๋ยวปวดแข้งปวดขาปวดโน่นปวดนี่ปวดนั่นไม่ทรมานจิตทรมานกายทรมานใจ
เป็นอย่างนั้น
วันนี้โยมทุกคนทุกท่านมาร่วมบุญที่วัดโคกสะอาดวันนี้
เป็นยังไง
กลับบ้านไป โรคภัยไข้เจ็บให้สูญหายคลายสิ้นทุกท่านเลยจ้า
สาธุ
โอ้โห
มีใครอยู่ไหมเนี่ย
ให้สองพรเลยยังไม่ได้ยินเสียงสาธุเลยอะ
เออ
อยากได้ยินเสียงสาธุดังๆเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ทำไงทำไง เป็นไงเป็นไง
เล่นหวยมาหลายงวดแล้ว
เอาเอาวันนี้วันที่หนึ่งนะเนี่ย
โอ้วันนี้วันสำคัญด้วย
มันอย่างนั้นอย่างนั้น
เล่นมาหลายงวดไม่เคยจะถูกกับเขาสักทีหนึ่ง
อ่าเจ็ดเจ็ดเก้ากับสองสามยังไม่จ่ายเลย
<laughs> เล่นดีตัวนี้ไปออกอีตัวนั้นเล่นดีตัวนั้นไปออกอีตัวนู้น วันนี้โยมทุกท่านมาร่วมบุญครบรอบของโยมพ่อบุญเทียมวันนี้
เป็นไงเป็นไง
กลับบ้านไปวันนี้นะ
ทำไม
ขอให้ถูกหวยสามตัวตรงๆเลยเด้อ แม่ ไอเรื่องหวยสาธุดังนะ
ดังกว่าลำโพงอีกอะ ว่าพูดถึงหวย
ไงครับหลวงพี่
แม่มะลิพ่ออายุเท่าไหร่จ๊ะ ห้าสิบเจ็ดครบรอบกี่ปีแล้ววันนี้
ห้าสิบ
อีกสามสี่วันใช่ไหมครบรอบสามปีห้าเจ็ดครบรอบสามปีห้าเจ็ดสามพอดีเลยร้อยคูณร้อย
สามปี เป็นไงเป็นไง โอ้ มันตีหวยยิ่งกว่าโยมอีกนะหลวงพี่นะ
เอา
พระเขาห้ามเล่นหวย
ถ้า นี่ถ้าออกขึ้นมาเรารับกิจนิมนต์ไม่ไหวเลยเนี่ย
เออท่านเชียวความสุขของคนเรา
ครับ
เช่นเดียวกับวันนี้ญาติโยมทุกคนทุกท่านมาวันนี้ก็มางานบุญ เรามางานบุญเราก็ต้องมีความสุข
ครับ
วันนี้เขาบอกว่าพอย้อนกลับไปเขาบอกว่าตอนที่ก่อนที่เรานั้นเสียชีวิตนะหลวงพี่นะ
เป็นไง
ตอนที่เรานั้นสิ้นชีวิตกันใหม่ๆ
ครับ
เขาบอกว่าสามวันเราหนอรู้ตัวเองว่าตาย
รู้ตัว
เออเจ็ดวันข้างหน้ารู้แล้วว่าจะไปทางไหน
เออ
สี่สิบห้าวันเตรียมตัวไปไหว้พระจุฬามณี
เป็นอย่างนั้น
จะย้อนกลับมารับน้ำบุญน้ำใจอีกทีก็เป็นบุญครบรอบหรือว่าเป็นบุญร้อยวัน
ครับ
หลังจากนั้นผู้วายชนก็คือคุณโยมพ่อบุญเทียมสำลีทอง
เป็นไง
ก็จะอยู่ในความทรงจำของลูกหลานแล้วก็ครอบครัว
สาธุ
เช่นเดียวกับวันนี้ถ้าเป็นคุณโยมพ่อบุญเทียมยังอยู่เนาะโอ้พ่อบุญเทียมชื่นใจนะ
ชื่นใจ
ชื่นใจว่าถึงแม้ว่าท่านจะจากไปเนี่ยจะสามปีแล้วลูกหลานครอบครัวภรรยาก็ยังนึกถึง เขาบอกว่าบุญเนี่ยเกิดจากอะไรครับหลวงพี่ บุญนี่เกิดจากใจไหม
ถูกต้อง
เออเกิดจากใจโยมทุกคนทุกท่านมาวันนี้ไม่ใช่แค่ทางคณะเจ้าภาพนะที่ได้บุญโยมทุกคนทุกท่านที่มาวันนี้ก็ได้บุญเช่นเดียวกัน
เนี่ยเขาบอกว่า จะดูว่าตัวเองเป็นคนมีวาสนาดีไม่ดีให้ดูตอนนี้แหละน้องพระ
ดูตอนไหนดูอย่างนี้เนี่ยนะครับ
เนี่ยโยมพ่อบุญเทียมเนี่ยนะ
ครับผม
ท่านเป็นคนมีวาสนาดี
ครับ
ทำไมรู้ไหม
ทำไมครับ
มีลูกลูกก็ไม่เสียมีเมียเมียก็ไม่ชั่วโยมพ่อทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นผัวก็ทำเป็นทำหน้าที่ได้ดี
โอสา โอสาธุ
เนี่ยถึงเวลาตายแล้วคนก็ยังไม่ละไม่ทิ้งไม่ขว้างบางคนวาสนาไม่ดีมีลูกก็เสียมีเมียก็ชั่วตามตัวเป็นผัวที่เลว
เอ อ ใช่แล้ว
โอ้ยตายแล้วก็บอกตายซะได้ก็ดีเอาไปฝากวัดไว้แล้วก็ไม่ไปดูไปแลเลย
นั่นเชียว
นี่โยมพ่อนี่วาสนาดีลูกหลานญาติพี่น้องให้ความสำคัญตลอด
งานงานงานั
คร บ
โยมแม่ที่นั่งแถบนู้นน่ะ
เป็นไง
เห็นพระไหมจ๊ะ เห็นกันไหม เห็นนั่งชะโงกซ้ายชะโงกขวาเห็นไหมน่ะ เห็นกันไหมถ้าไม่เห็นมานั่งข้างหน้าธรรมะท่านได้นะแม่นะ นะไม่ต้องอายเลยไม่ต้องอายพระยังไม่อายโยมเลยนะ จ้ะ ไม่ต้องอายมานั่งกันใกล้ๆก็ได้สงสารไง สงสารสงสารเนี่ยนะแถบนี้ก็นั่งได้นะแม่แถบนี้นั่งได้ นะไม่ต้องอายขนาดฉันเดินผ่านโยมกินข้าวโยมยังไม่อายฉันเลยเห็นไหม ตอนเวลาฟังเทศก็ไม่ต้องอายเหมือนกันไม่ต้องอายมานั่งได้
ไม่ต้องอายเนี่ย
จ้ามานั่งได้มานั่งได้จ้า
นั่งได้เลย
เขาบอกว่าทุกๆปีที่ในการมีการแสดงธรรมนะหลวงพี่
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นพระอีสานใช่ไหมครับได้มาแสดงธรรมเนาะ
อ๋อเป็น เทศอีสาน
อ่าเทศอีสานแต่ว่าวันนี้เรามาเขาเรียกว่าพระภาคกลาง
ครับ
ในการแสดงธรรมนี้เขาเรียกว่าโคสัปปมาณิกานิยมนะ
ครับ เป็นอย่างนั้น
การแสดงธรรมโดยใช้ทำนองแล้วก็เสียงร้อง
ครับ
แต่ที่โยมบางคนบางท่านไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
ก็มีแต่พระที่นั่งบนธรรมาสน์แล้วก็ถือแต่คัมภีร์เนี่ยเขาเรียกว่าธรรมปมาณิกา
ครับ
การแสดงธรรมโดยไม่ใช้ทำนองและเสียงร้องแต่อย่างไรก็ตามพระธรรมทั้งสองถึงร้องไม่ร้องก็มีผลเท่ากัน
เป็นอย่างนั้น
เออวันนี้เรามาเทศกันเรื่องบุญ
ครับ
ยกเรื่องบุญให้โยมทุกคนทุกท่านได้สดับรับฟังเขาบอกว่าการเทศต้องมีสองอย่างให้โยมได้ฟัง เทศแหล่นะโยมนะพระเทศแหล่ไม่ใช่พระร้องเพลงนะโยมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จ้ะต้องออกตัวก่อนนะ
อย่าเข้าใจผิด
ทำไม ทำไมต้องออกตัว
ทำไม
โยมเอ้ยโยมเห็นกระแสพระไหมทุกวันนะ
กระแสพระรุนแรง
โอ้โหออกทุกวันไม่หยุดเลยโยมเห็นไหม เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนนี่ข่าวพระกับข่าวตำรวจนะแย่งคู่กันนะออกอ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้เอ้า ก็ออกทุกวันไง
เออ
เดี๋ยวนี้ตำรวจเนี่ยพระออกเพื่อทุกวันเลยอ่ะ
ใกล้จะวันมาฆบูชาแล้ว
โอ้โห
เป็นอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ
เออโยมเอ้ยเดี๋ยวฟังกันเนาะ
ครับ
ว่าการเทศนี้ มี อยู่ เออเขาเรียกอะไรนะอบจใช่ไหม เรียกอะไรนะ เรียกเนี่ยที่เขาเรียกกันอะอบจนะโยมไปกากันเนี่ย ยังนะอ๋อยังเขาเขาเขายังไม่ได้ปิดในการกาใช่ไหม อ๋อจ้ะจ้ะ โยมโยมพี่ครับผมผมไม่ผมไม่ใช้พัดลมหรอกขอบคุณมากเพราะเดี๋ยวผมไอ จ้ะจ้ะเดี๋ยวผมไอเดี๋ยวเสียงไม่ออกเดี๋ยวเสียงไม่เพราะนะนะจ้ะขอบคุณมากหันไปหาโยมหันไปหาโยมหันไปหาโยม
ใช่ใช่หันให้โยมดีกว่าร้อน
นั่นน่ะ โยมร้อนโยมร้อนนั่นน่ะน่ะโยมไม่ใหญ่โยมพ่อใหญ่เนี่ยนั่งข้างหน้าเนี่ยจ้ะสงสารจ้ะ ไม่ไม่ต้องให้พระเราพระทนได้จ้ะพระทนได้จ้ะแต่ร้อนจะเย็นจะคิดราคาเท่าเดิมเนี่ยจ้ะไม่ต้องห่วง
ทนได้จ้ะทนได้
หยอกหยอก ว่างานเทศนี้ มีอยู่ สองอย่างโยมเอ๋ยจงตั้ง ปฏิปทาที่เรียกธรรมะ ปมา นิกาการเทศนา ไม่ใช่ทำนอง ที่เรียกขอสับเลย ที่เรียกขอสับนะปมา นิกาการเทศนา ใช้เสียงร้องอย่างไหนก็ตาม คำทั้งสองถึงจะร้อง ไม่ร้องมีผลเท่ากั
อาศัยเหตุว่าศรัทธาเป็นใหญ่คือหนึ่งทำใจ
น
ของโยมให้มันอย่าปล่อยให้ ใจนะเที่ยวไป ฟุ้งซ่านกุศลฟังธรรมก็คงจะเกิดผลดี มโนปุพพังขมา ธรรมาใจเป็นหัวหน้า การฟังธรรมนี้พระใจ จดจ่อที่ต่อพระบาลี ฟังธรรมด้วยดีก็ย่อมจะเกิดปัญญา
ปัญญาเกิด นา
เป็นยังไง
ถ้าปัญญาเกิดประเสริฐยิ่งนักโยมจะได้รู้จัก ในกองสังขารของปองเราท่านเอ่ย ของปวงเราท่านพลันเกิดมา เป็นหญิงไม่ว่า ชายก็ตามนะกายเกิดย่ำแก่ มันไม่แน่ตรงไหนเกิดแก่เจ็บตายทุกโรคทุกน้ำต้องใช้ปัญญา เก่ง เก่ง เก่งเก่ง ต้องใช้ปัญญา มาช่วยคำทุกรูปทุกนามเกิดแก่เจ็บตาย
ต้องใช้ปัญญา รักษาตนเองให้รู้จักเพลงสังขารเป็นไป ถ้าสิ้นปัญญา ไม่ว่าผู้ใดนะเขาอุปปะไม่นะเหมือนคนเสียตา เพราะเหตุฉะนั้นเรื่องการฟังธรรมเป็นเครื่องแนะนำให้ใช้ปัญญา
เป็นไง เอ อ
ถ้าปัญญาเกิดนะประเสริฐนักหนาองค์พระศาสดา ท่านโปรดชี้แจ
มีเงินทองเล่ามีเท่าปัญญา
ง
คุณโยมจะโปรดจงรู้แจ้งอย่ามัวหนักหน่วงเห็นห่วงใบแบง จงรีบจัดแจงละบาปทำบุญ ในโลกของหลวง ปวงเราท่านเร่งทำบุญทานทรัพย์นั้นไม่โซนเมื่อป่วยไกลตายน่าจะได้พึ่งบุญ กุศล ทุกท่านจะคำจนถึงสัก คา ลาย เง
สาธุ
เขาบอกว่ายามมีชีวิต
เป็นยังไง
โยมทุกคนทุกท่านจงเร่งอุตสาหวัด
ครับ
มุ่งเอาพระรัตนตรัยนี้ เป็นเครื่องประดับสำหรับกายี ทานศีลนั้นมีมันไว้ในมือ เมื่อถึงที่สุดหนอใกล้จุดความจริงเดี๋ยวเราจะได้เอาสิ่งที่ตนเองนั้นยึดถือ ออกมาแสดงให้ท่านแจ้งระบือกับผู้ที่ชื่อเจ้าเวรในกรรม
เป็นยังไง
เออร้อนใช่ไหมแม่
เริ่มร้อนซะแล้ว
ร้อนเนาะ ร้อนเนาะ ร้อนเอาพัดลมไหม ฮะมีพัดลมไหมเนี่ยนี่เนี่ยพัดลมเนี่ยเนี่ย กรรมการเมื่อกี้ไปไหนน่ะทางวัดอะ อ๋อ อ๋อเหรอครับอ๋อสงสารโยมแม่ใหญ่ไงร้อนอ่ะ แม่ร้อนมากใช่ไหมแม่ร้อนแม่ถอดเสื้อเลยแม่ถอดเสื้อเลย นะ <laughs> จะได้เย็น <laughs> อ่ะวันนี้ ไหนๆเรานานๆจะมาทีหลวงพี่
ครับ
เราก็มาเทศเป็นเรื่อง ให้กับโยมได้สดับรับ